สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โซนพักใจ Podcast ค่ะ พออากาศเริ่มเย็นๆ ปลายปีใกล้เข้ามาทีไร โดยเฉพาะปีนี้ที่กำลังจะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก นะคะ เออดิฉันว่าหลายคนน่าจะรู้สึกคล้ายๆกัน
ครับผม
คือในใจมันมีทั้งความตื่นเต้น ความหวังว่าแบบปีหน้าจะดีขึ้น แต่ลึกๆแล้วมันก็มีความกดดันซ่อนอยู่เบาๆเหมือนกัน
นึกออกเลยครับ มันเป็นช่วงที่คำถามใหญ่ ๆ ชอบผุดขึ้นมาในหัวเนาะ
ใช่ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้าง หรือปีใหม่นี้จะเริ่มยังไงดี เอาจริง ๆ แค่คิดก็แอบเหนื่อยแล้วเหมือนกันนะครับ
ใช่เลย โดยเฉพาะความเชื่อที่ว่าพอวันที่หนึ่งมกราปุ๊บ เราต้องกดปุ่มแล้วกลายเป็นคนใหม่ทันทีเลย
อื้อหือ
ต้องมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ต้องเริ่มทำอะไรให้มันต่างไปจากเดิม ซึ่งมันกดดันมากเลยนะ วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยในมุมที่อ่อนโยนกว่านั้นค่ะ
ครับ
จากข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยมันชวนให้เราเริ่มต้นปีใหม่อย่างช้าๆ แต่มั่นคง ให้ใจเราเบาแล้วก็มีพลังจริง ๆ
ภารกิจของเราในวันนี้เลยก็คือ มาสำรวจกันว่าทำไมปีใหม่ถึงเป็นเหมือนประตูบานใหม่ในใจเรา
ประตูบานใหม่ ใสมาตลอดเลยว่าทำไมแค่การเปลี่ยนจากวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา มาเป็น หนึ่ง มกรา มันถึงมีพลังทำให้เรารู้สึกว่า เอาละอยากจะเริ่มทำอะไรดีๆ ขึ้นมาได้ขนาดนี้
ครับ
ทั้งที่จริง ๆ มันก็เป็นแค่อีกวันหนึ่งเท่านั้นเอง
คำถามดีมากครับ ในทางจิตวิทยาสิ่งนี้มีชื่อเรียกเท่ๆเรียกว่า the fresh start effect
The Fresh Start Effects
หรือปรากฏการณ์ของการเริ่มต้นใหม่ คือสมองของมนุษย์เราเนี่ยถูกออกแบบมาให้โหยหาความรู้สึกของการเริ่มต้นครับ
อ๋อ
มันเหมือนได้ล้างกระดานเก่าๆ ที่อาจจะขีดเขียนผิดพลาดไปบ้าง แล้วได้เริ่มต้นบนหน้ากระดาษที่ยังขาวสะอาด
อ๋อ เหมือนเวลาเราได้สมุดเล่มใหม่มาแล้วหน้าแรกเราจะพยายามคัดลายมือให้สวยที่สุดเท่าที่ทำได้อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
แบบนั้นเลยครับ แล้วถ้าเจาะลึกลงไปในสมองเรานะ เมื่อมีจุดเริ่มต้นใหม่แบบนี้ สมองจะหลั่งสารที่ชื่อว่าโดพามีนออกมา
โดพามีน
สารตัวนี้คือสารเคมีแห่งความหวังและแรงจูงใจ มันทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกมีพลัง นี่แหละครับ คือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ว่าทำไมความคิดเล็กๆ อย่าง ปีนี้อยากใจดีกับตัวเองให้มากขึ้น มันถึงผุดขึ้นมาง่ายเป็นพิเศษในช่วงปีใหม่
อืม แต่ดิฉันว่าหลายคนรวมถึงตัวเองก็เป็นนะคะ คือพอรู้สึกดีช่วงปีใหม่แป๊บเดียว สักพักก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม เลยสงสัยว่าไอ้ความรู้สึกอยากเริ่มใหม่เนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีความสำคัญกับใจเราในระยะยาวจริง ๆ หรือเป็นแค่ความรู้สึกดีๆ ชั่วคราวคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราวแน่นอน จากข้อมูลที่เรามีจะเห็นเลยว่าพลังของมันมาจาก สาม อย่างหลักๆ เลย อย่างแรกคือมันช่วยให้เรามองไปข้างหน้าครับ
มองไปข้างหน้า
ปีใหม่ทำหน้าที่เหมือนเครื่องเตือนใจว่าอดีตมันผ่านไปแล้วนะ เรายังมีพื้นที่ว่างให้สร้างเรื่องราวใหม่ๆ เหมือนสมุดที่ยังมีหน้าที่เหลืออยู่อีกเยอะ
จริงด้วยค่ะ มันเหมือนการบังคับให้เราหยุดมองกระจกหลัง แล้วหันมามองถนนข้างหน้าแทน
ใช่เลยครับ ส่วนข้อที่ สอง คือ มันช่วยเติมความหวัง ความหวังไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปนะครับ แต่มันทำให้ใจไม่หมดแรงที่จะไปต่อ
อือหือ
ปีที่ผ่านมาอาจจะหนักหนา แต่ปีใหม่คือสัญญาณว่าชีวิตยังให้โอกาสเราเสมอ
และข้อสุดท้ายที่ดิฉันว่าทรงพลังมาก คือมันช่วยให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น
ครับ
การได้หยุดและมองย้อนกลับไป มันทำให้เห็นบทเรียนจากปีเก่า ทั้งสิ่งที่อยากเก็บไว้และสิ่งที่อยากปล่อยไป มันคือช่วงเวลาทบทวนตัวเองที่หาได้ยากในวันปกติเลยค่ะ
อืม การที่สมองสร้างเส้นทางประสาทใหม่ได้นี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้แค่รู้สึกดีขึ้น แต่เรากำลังสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่จริง ๆ แล้วแบบนี้มีวิธีง่าย ๆ ที่เราจะช่วยสมองสร้างเส้นทางดีๆ แบบนี้ในชีวิตประจำวันบ้างไหมครับ ในข้อมูลมีตัวอย่างแนะนำไว้บ้างหรือเปล่า
ตรงเนี้ยคือส่วนที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ พอเราเข้าใจแล้วว่าในเชิงจิตวิทยา ปีใหม่ มันคือการ reset ใจ งั้นเรามาลองแกะกล่องดูการทำงานของสมองที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นกันดีกว่าว่า เวลาที่เราคิดจะเริ่มต้นใหม่เนี่ย ข้างในหัวของเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ได้เลยครับ เมื่อเราตั้งใจจะเริ่มทำสิ่งใหม่ สมองจะมีกลไก สาม ส่วนหลักๆ ที่ทำงานประสานกัน อย่างแรกเลยคือ ระบบรางวัลหรือ reward system จะตื่นตัวขึ้นมาทันที
ระบบรางวัล
เมื่อเราตั้งเป้าหมายใหม่ๆ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ สมองจะหลั่งโดพามีนออกมาทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น มีไฟ
อ๋อ มันคือความรู้สึกฟินเล็ก ๆ เวลาเราขีดฆ่าสิ่งที่ต้องทำใน to do list สำเร็จอย่างนั้นใช่ไหมคะ แม้จะเป็นเรื่องเล็ก ๆ ก็ตาม
ใช่เลยครับ และนั่นคือดาบสองคมเหมือนกันนะ เพราะในข้อมูลเตือนไว้ชัดเจนว่า ถ้าเราเร่งรีบตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไปแล้วทำไม่สำเร็จ
อือหือ
ระดับโดพามีนจะดิ่งลงเร็วมาก ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้หนักกว่าเดิม นี่คือเหตุผลว่าทำไมเริ่มทีละนิดดีกว่าฝืนให้เร็วถึงสำคัญมาก
เข้าใจเลยค่ะ
ซึ่งมันก็นำไปสู่กลไกที่ สอง ครับ คือเรื่องของคลื่นสมอง
คลื่นสมองเลยเหรอคะ
ครับ ในช่วงที่เรามีความหวังและมองโลกในแง่ดี คลื่นสมองที่เรียกว่า Alpha Wave จะเพิ่มสูงขึ้น
Alpha Wave
คลื่นสมองชนิดนี้จะช่วยให้เรารู้สึกสงบ มีสมาธิ และเปิดใจรับสิ่งใหม่ ๆ ได้ดีขึ้น เป็นสภาวะที่สมองพร้อมจะเรียนรู้และสร้างสรรค์เลยล่ะครับ
มิน่าล่ะคะ หลายคนถึงแนะนำให้เริ่มปีใหม่ด้วยการนั่งสมาธิ มันคือการจูนคลื่นสมองให้เข้าโหมดนี้นี่เอง
ถูกต้องเลยครับ และส่วนสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ คือการสร้างเส้นทางประสาทใหม่ หรือ neuroplasticity ครับ
อืม
ทุกครั้งที่เราลองทำพฤติกรรมใหม่ ๆ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ สมองจะสร้างการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทขึ้นมาใหม่จริง ๆ เปรียบเหมือนการที่เรากำลังวาดหรือขยายแผนที่ชีวิตในสมองให้กว้างขึ้นเรื่อย
โห
ดังนั้นการเริ่มปีใหม่ด้วยการทำสิ่งเล็ก ๆ ที่ไม่เคยทำก็คือการฝึกสมองให้เติบโต และยืดหยุ่นไปพร้อมกับใจของเรานั่นเอง
กายภาพที่เกิดขึ้นในสมองเราจริง ๆ เลยนะคะ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ในข้อมูลมีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ ที่จะช่วยให้เราเริ่มต้นปีใหม่อย่างอ่อนโยนได้ ดิฉันว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วตัวอย่างที่ให้มาก็ทำได้ง่ายมาก ๆ ด้วย อย่างแรกคือ การดูแลตัวเองเล็ก ๆ น้อยๆ
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่เลย แค่เริ่มวันด้วยการดื่มน้ำอุ่น ยืดเส้นยืดสาย หรือแค่เปิดหน้าต่างรับแดดตอนเช้า
ที่น่าสนใจคือสมองเราไม่ได้แยกแยะว่านี่คือเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ใช่ไหมคะ แค่การที่เราเริ่มวันด้วยการทำอะไรดีๆ ให้ตัวเอง มันคือการส่งหลักฐานชิ้นแรกของวันไปให้สมอง
ใช่ใช่
ว่าดูสิ เราเริ่มทำตามที่ตั้งใจได้แล้วนะ มันเลยเป็นการแฮ็กระบบรางวัลของสมองตั้งแต่เช้าตรู่ด้วยเรื่องง่าย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ อีกตัวอย่างที่ทรงพลังมากคือ การปล่อยวางอดีต
ๆ ปล่อยวางอดีต
เขาแนะนำให้ลองเขียนจดหมายถึงตัวเอง เพื่อบอกว่าฉันให้อภัยสิ่งที่พลาดไปในปีที่แล้ว เป็นเหมือนการทำพิธีริกรรมเล็ก ๆ เพื่อเคลียร์พื้นที่ในใจ
หมายความว่าการเขียนจดหมายถึงตัวเอง มันไม่ใช่แค่การปลอบใจ แต่เป็นการใช้พิธีกรรมเพื่อสั่งให้สมองของเราผลิตสารเคมีที่ช่วยให้ใจสงบได้จริงๆหรอคะ
ครับ
นี่มันเหมือนวิทยาศาสตร์กับการกระทำเชิงสัญลักษณ์มาเจอกันเลยนะ
ใช่แล้วครับ การกระทำในเชิงสัญลักษณ์แบบนี้มีผลต่อสมองจริง ๆ มันสามารถกระตุ้นให้สมองหลั่งสารแห่งความสงบ อย่างเซโรโทนินออกมาได้
อ๋อ เซโรโทนิน
ซึ่งช่วยลดความเครียดและความกังวลทำให้หัวใจเรารู้สึกเบาสบายขึ้นได้อย่างน่าทึ่ง
โอ้โห สุดยอดเลย และตัวอย่างสุดท้ายคือ การตั้งเป้าหมายแบบใจดี
อืม
คือเปลี่ยนภาษาที่ใช้กับตัวเองจากที่เคยกดดันว่า ปีนี้ต้องลดน้ำหนักให้ได้ สิบ โล มาเป็น ปีนี้อยากจะรู้สึกสบายตัวมากขึ้น
ครับ
การใช้ภาษาที่เป็นมิตรแบบนี้จะทำให้สมองรู้สึกผ่อนคลาย และพร้อมที่จะร่วมมือมากกว่าถูกบังคับ
จากตัวอย่างพวกเนี้ยถ้าจะลองสรุปเป็นวิธีที่เอาไปใช้ได้เลย ในข้อมูลก็มี guideline ไว้ ห้า ข้อที่น่าสนใจมากครับ ข้อแรกก็คือ ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบ
ปีใหม่ไม่ใช่การแข่งขัน เริ่มเล็กๆ แต่สม่ำเสมอสำคัญกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กดดัน
ข้อ สอง ทบทวนปีเก่าอย่างเข้าใจ ลองเขียน สาม สิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณจากปีที่แล้ว
อืม
การทำแบบนี้จะช่วยให้สมองจดจำเรื่องดีๆ และสร้างมุมมองบวกให้กับชีวิตค่ะ
ข้อที่ สาม ที่ผมชอบมากเป็นพิเศษ คือตั้งเจตนาไม่ใช่แค่เป้าหมาย
Intention ไม่ใช่ goal
ใช่ครับ คือเป้าหมายมันคือสิ่งที่อยากได้ แต่เจตนาคือวิธีที่อยากใช้ชีวิต เช่น เจตนาของปีนี้คือ ฉันอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสงบ หรือฉันอยากใจดีกับตัวเองให้มากขึ้น ซึ่งเจตนาแบบนี้จะนำทางเราได้ตลอดทั้งปี ไม่ใช่แค่ทำแล้วจบไป
ใช่เลยค่ะ ข้อ สี่ คือทำกิจกรรมที่ช่วยเชื่อมโยงกับใจ อาจจะปลูกต้นไม้ เขียนบันทึก หรือแค่ฟังเพลงที่ชอบตอนเช้า
ครับ
กิจกรรมพวกนี้ช่วยให้สมองเข้าสู่โหมดผ่อนคลายได้ดีมาก
และข้อสุดท้ายที่ดูเหมือนง่ายแต่หลายคนลืมคือ อย่าลืมที่จะพักครับ
จริงค่ะ
สมองเราต้องการเวลาฟื้นฟู การนอนให้พอ การจัดเวลาให้ใจได้พัก คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะให้ตัวเองในปีใหม่ได้เลย
จริงอย่างยิ่งเลยค่ะ แต่เอาเข้าจริงนะ ดิฉันว่าหลายคนก็รู้แหละว่าควรทำอะไร แต่ก็ยังไปติดกับดักความคิดบางอย่างอยู่ดี
ครับ
อย่างตัวเองก็เป็นนะ กังวลว่าพอเริ่มไปได้สองอาทิตย์แล้วพลาดทำไม่ได้วันหนึ่ง ก็จะรู้สึกว่าพังแล้ว ล้มเหลวแล้ว เริ่มใหม่ปีหน้าแล้วกัน
นั่นแหละครับ คือกับดักที่ใหญ่ที่สุดเลย ในข้อมูลเรียกมันว่าความเชื่อผิดๆ ซึ่งการตระหนักถึงมันจะช่วยให้เราปลดล็อกตัวเองได้เยอะเลย อย่างแรกก็คือความเชื่อที่ว่าต้องเริ่มต้องแบบสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งไม่จริงเลยครับ ความจริงคือแค่เริ่มก็ดีพอแล้ว แม้จะช้าหรือติดขัดบ้าง ก็ยังดีกว่าไม่ได้เริ่มเลย
แล้วความเชื่อที่ว่าต้องมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นถึงจะเท่ล่ะคะ โดยเฉพาะเวลาเห็นคนอื่นประกาศเป้าหมายใหญ่ๆในโซเชียลมีเดีย เราก็จะรู้สึกว่าเป้าหมายเล็กๆของเรามันไม่สำคัญเลย
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ ความจริงแล้ว เป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้จริง ต่างหากที่จะค่อยๆ สร้างความสำเร็จและกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราเดินต่อไปได้ยาวนานกว่า
อ๋อ
ผมนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งเลยครับ ปีที่แล้วเขาไม่ได้ตั้งเป้าจะไปวิ่งมาราธอน เขาแค่ตั้งใจว่าจะผูกเชือกรองเท้า แล้วออกไปเดินรอบหมู่บ้าน สิบ นาทีทุกวัน
ค่ะ
สุดท้ายสิ้นปี เขากลายเป็นคนที่ติดการเดินตอนเช้าไปเลย มันพิสูจน์เลยว่าความสำเร็จเล็ก ๆ นี่แหละที่สร้างนิสัยได้จริง
เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพมากเลยค่ะ และความเชื่อสุดท้ายที่เมื่อกี้ที่ฉันเพิ่งพูดไปเลยคือ ถ้าพลาดกลางทาง แปลว่าล้มเหลว
ใช่ครับ ซึ่งความจริงที่ช่วยให้ใจเราเบาขึ้นมาก ๆ ก็คือ ทุกวันคือปีใหม่ของหัวใจเราได้เสมอ
อืม
เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเช้า ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมของปีถัดไปเลยครับ
เป็นการปรับมุมมองที่ช่วยให้ใจเบาขึ้นเยอะเลย พอเราได้คุยกันมาทั้งหมดนี้ แก่นของเรื่องราวก็ดูจะชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะว่า การเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบหก จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในวันเดียว
ครับ
แต่คือการหันกลับมารับฟังเสียงของใจตัวเอง
ถูกต้องครับ มันคือการหยุดและถามตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ว่า ตอนเนี้ยฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหน
ค่ะ
เมื่อเราได้คำตอบที่มาจากข้างในจริง ๆ สมองของเราก็จะเริ่มปรับทิศทาง และใจก็จะรู้สึกชัดเจนขึ้น ว่าเส้นทางที่เรากำลังจะเดินต่อไป คือเส้นทางที่เป็นของเราจริง ๆ
มีข้อความสรุปในข้อมูลที่ดิฉันชอบมากเลยค่ะ เขาเขียนไว้ว่า เริ่มปีใหม่อย่างเรียบง่าย ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่เริ่มจากความตั้งใจดีๆ ก็เพียงพอแล้ว
อืม มันเป็นประโยคที่ให้กำลังใจและอ่อนโยนกับหัวใจเรามาก ๆ เลยครับ
ก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยแง่คิดให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ เมื่อสักครู่เราเพิ่งพูดไปว่า ทุกวันคือปีใหม่ของหัวใจได้เสมอ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เราจำเป็นต้องรอให้ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่จริง ๆ หรือ แล้วอะไรคือการเริ่มต้นใหม่เล็ก ๆ ที่แต่ละคนสามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย
อืม
เพื่อเป็นการรีเซ็ตใจและความคิดของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้ปฏิทินเป็นคนอนุญาต เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ทรงพลังมากค่ะ ขอให้ปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง เป็นปีที่ทุกคนได้พัก ได้เติบโตและได้ยิ้มกับตัวเองมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ